เอาละครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ เว็บดีๆ ตัวนี้ฟรีนะครับ เวลามาสมัครคลาสเสร็จแล้วท่านจะได้เว็บตัวนี้ไปใช้นะครับ ขออนุญาตรีวิวเร็วๆนะครับ อธิบายไปด้วยคือเว็บตัวนี้จะเป็นเว็บเชิง fully responsive fully responsive แปลว่าอะไรคือว่าสามารถเล่นได้ทุกหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะผดหน้าจอเล็ก จำลองแบบนี้นะครับ เหมือนระบบมือถือ ก็สามารถที่จะดูรูปภาพและวิดีโอได้อย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยความสามารถของเว็บเนี่ยเห็นไหม นะครับเป็น fully responsive เล่นได้ทุกหน้าจอแล้วตัวเว็บยังมาพร้อมกับ เครื่องมือการปิดการขายว่าจะเป็นการติดตั้งปุ่มต่างๆนะครับ จะมีปุ่มลอยตรงนี้ที่ ติดตั้งเอาไว้เพื่อให้สามารถที่จะกดเข้าไป ทำการติดต่อซื้อขายได้ง่ายและก็สะดวกมากๆเลย นอกนั้นเนื้อหาของเว็บเนี่ยจะเป็นของการลงตัวหนังสือเอาไว้ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะช่วยในการจับติด เอส อี โอ หรือว่าการทำโฆษณาฟรีโดยที่เราสามารถขึ้นไปพร้อมๆกับการ search หาข้อมูลสินค้าหรือว่า ความจำเป็นที่ต้องใช้สินค้าของเรานะครับ ดูแลรักษาผู้ป่วยต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ การลงคอนเทนต์อย่างเดียวเนี่ยนะครับภายในเว็บ แต่ว่าอาศัยเว็บที่มีการวางระบบนะครับ หรือการจัดการฟอนต์ซึ่งสามารถจับติดของ Google ได้อย่างดีนะครับ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับระบบหลังบ้านนะครับ อันนี้ขอเร็วๆไปให้ดูก่อนว่าจะมีส่วนของการลงวิดีโอได้อย่างเยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากนั้นยังมีวิธีการซ่อนคอนเทนต์โดยใช้ระบบ Drawer ตัวนี้นะครับ ซึ่งทันสมัยมากไม่ต้องไปหาลงโค้ดจากข้างนอกมาทำนะครับ ระบบหลังบ้านเป็นยังไง เอามาดูต่อนะครับ ระบบหลังบ้านก็จะเป็นตัว ซี เอ็ม เอส ตัวนี้เลย ซี เอ็ม เอส ตัวนี้สามารถจะกดเข้ามีรหัสต่างๆเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลย อันนี้ผมขอย่นย่อให้นี้ผมพิมพ์มาแล้ว นะครับ ก็จะสามารถแก้ไขโครงสร้างหน้าเว็บได้ จะสังเกตว่าตอนนี้เยอะแยะยาวเหยียดมากมาย คือว่าเป็นรูปภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนสไลด์ส่วนข้างล่างส่วน footer ส่วนกลางนะครับ ตัวนี้สามารถจะปรับแต่งได้หมด รวมไปถึงข้อมูลข้อติดต่อนะครับ ลิงก์ต่างๆ บทความที่สามารถจะเขียนบทความเพื่อมาทำ เอส อี โอ ได้ไม่มีการจำกัดจำนวนนะครับ นอกจากนั้นตัวที่เป็นไฮไลท์จริงๆ แล้วพิเศษสุดๆ ก็คือว่า Google Tag Manager แล้วก็ Facebook Pixel ไอ ดี นะครับของเราจะสามารถติดตั้งได้ฟรีนะครับ ตัวนี้เพียงใส่รหัสของ Google Tag Manager และ Facebook Pixel เวลาท่านเอาโค้ดมาติดตั้งเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินจ้างโปรแกรมเมอร์ให้เขาเข้ามาดูเข้ามารื้อเว็บนะครับ ท่านสามารถที่เอา ไอ ดี ของตัวเลขต่างๆ Google และ Facebook มากรอกลงและกดตกลงเป็นอันใช้ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของมันเลย ขอบพระคุณมากครับ